รีวิวบ่อทรายหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ทำบ่อทรายไว้ให้ลูกเล่นนะครับ ขนาดความยาวนะครับอยู่ที่ 3 เมตร ความกว้างเมตร50นะฮะความสูงอยู่สักประมาณ 1 เมตรนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ ก็จะทำด้วยแผ่นเชอร่านะฮะ นี่ครับทำด้วยแผ่นเชอร่านะความสูงก็จะสูงกว่าน้องนาวาหน่อยนึงนะครับสำหรับตัวนี้ก็ใส่ทรายไปด้านในนะครับ ตอนนี้ก็ 4 คิวแล้วนะครับ ใส่ทรายไป 4 คิว ยังไม่เต็มนะครับ ข้างในก็จะบุแผ่นยิปซัมนี่นะฮะ ก็ เก็บไว้เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีผ้ายางนะเวลาฝนตกนะครับ ก็จะมีผ้ายางนะฮะขึงมานะครับ มีไม้คาดอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเป็นก๊อกน้ำ นะก๊อกน้ำแล้วก็ ฝักบัวนะครับ ไว้ล้างมือนะฮะเวลาอาบน้ำล้างมือล้างของนะครับแถวนี้ครับมีก๊อกน้ำอยู่ข้างๆนะครับ ก็จะเป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำบ่อทรายนะครับ ให้กับทางลูกๆเล่นนะครับ ก็จะมีเป็นลักษณะอย่างนี้ งบประมาณของตรงนี้นะครับ ซื้อของไปนะครับ ก็อยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทค่าแรงประมาณ 2,000 บาทนะครับ สำหรับบ่อทรายตรงนี้ นะครับ ใส่ทรายเต็มตั้งแต่พื้นมาเลยนะครับ ตั้งแต่พื้นมาถึง ข้างในเลยทรายก็ตกคิวละ 550 บาทนะครับ เป็นทรายฉาบนะฮะ ค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนทรายทะเลมากนะครับตรงนี้ครับนี่ นะทรายตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ เล่นได้ขุดได้ แล้วก็ ผ้าเต็นท์นะครับ เต็นท์กันสาดตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาท ก็วัดขนาดแล้วก็ขึงออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ อยู่ได้เป็น 5 ปี 10 ปีแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้ครับ เพราะว่าเป็นไม้เชลล่านี่ครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นท็อปนะฮะไว้สำหรับ เวลาเอารถมาเล่นนะครับ นี่นะฮะไปของเราเขาก็จะเล่นประมาณนี้นะครับ เพื่อ เสริมสร้างทักษะของเขานะครับ เด็กๆครับชอบเล่นทราย ชอบไหมครับพี่นาวาชอบเล่นทรายไหมครับ ชอบเล่นทรายไหมครับ นะฮะก็จะเล่นทรายของเขาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไอเดียนะฮะสำหรับคนที่อยากจะทำบ่อทรายไว้ให้กับทางลูกเล่นนะครับ นี่ก็อยู่ข้างบ้านนะครับ ก็จะมันจะโดนฝนนะฮะเพราะว่ามันอยู่ไม่มีหลังคานะครับ ก็จะต้องทำกันสาด เป็นไอเดียแค่นี้ครับผมครับ